สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาว นั่นก็คือดาวพระอังคารนั่นเองนะคะ ซึ่งดาวพระอังคารจะทำการโคจรโยกย้ายราศีจากราศีกุมเข้ามาสู่ราศีมีนในวันที่ 17 พฤษภาคม ปี 2565 ไปจนถึงประมาณวันที่ 25 มิถุนายน ปี 65 เช่นเดียวกันค่ะ ดาวพระอังคารนะคะจะโคจรมาร่วมกันกับดาวพระพฤหัส ร่วมกันกับดาวพระเกตที่ราศีมีนนะคะ อังคารและพระฤหัสนั้นถือเป็นคู่สมพลกัน มีดาวพระเกตมาร่วมกระตุ้นด้วยครั้งนี้ก็จะยิ่งส่งผลส่งอิทธิพลให้แก่เจ้าลัคนา มากยิ่งขึ้นเรามาเช็คกันเลยนะคะว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากการโคจรโยกย้ายของดาวพระอังคารในครั้งนี้อย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงที่ดาวพระอังคารทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ คุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระและเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิค่ะ กระดุมพระหมายถึงการเงินการทองรายรับรายได้นะและรายจ่ายด้วยนะคะ ส่วนปัตตนินั้นหมายถึงคนรักคู่รักคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner นะคะ หมายถึงคนที่คุณปฏิสัมพันธ์ด้วย หมายถึงสัญญา หมายถึงการลงนามต่างๆนานานะ และในวันที่ 17 พฤษภาคม ปี 2565 ไปจนถึง 25 มิถุนายน ปี 2565 เป็นจังหวะที่ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรเข้าสู่ราศีมีน มาอยู่ในเรือนอรินั่นเองค่ะ อริหมายถึงอุปสรรค อริหมายถึงปัญหาความขัดแย้ง อรินะคะหมายถึงหนี้สินได้เช่นเดียวกันนะ และในจังหวะที่ดาวพระอังคารโคจรมาอยู่ที่ราศีมีนครั้งนี้ ก็ได้มาร่วมกันกับดาวพระพฤหัสบดีด้วยนั่นเองค่ะ ดาวพระพฤหัสบดีนะคะ โคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนอริ และก็มาเจอกันกับดาวพระเกตด้วยนะคะ อังคารและพระฤหัสบดีถือเป็นคู่สมพลกันค่ะ เพราะฉะนั้นจะยิ่งเกื้อกูลและสนับสนุนแรงให้กันและกันมากยิ่งขึ้นระหว่างสองดวงดาวนะ ดาวพระอังคารเป็นดาวตัวแทนของรถยวดยานพาหนะ เป็นดาวตัวแทนในเรื่องของการแข่งขัน ความขยัน ความกล้านะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอาวุธ ของแหลมของมีคม เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์นะคะ ต้องบอกชาวลัคนาราศีตุลแบบนี้ค่ะว่าดาวพระอังคารเข้าอริแบบนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้จัดการเกี่ยวกับรถนะ ชัดเจนไปในทางที่ซ่อมแซมรถมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับรถเสีย ต้องต่อใบขับขี่นะคะต้องไปเรียนขับรถ มีอุบัติเหตุเฉี่ยวชนบนท้องถนนนะ เพราะฉะนั้นจะไปไหนมาไหนเช็ครถเช็คราให้ดี หรือเวลาขับรถขับรานะคะ ใช้รถใช้ถนนเนี่ยต้องดูให้ดี ขับรถด้วยความมีสตินะ บางทีเราขับดีแล้วแต่คนอื่นขับไม่ดีก็มาชนเราได้นะ มาเฉี่ยวเราได้นะ เพราะฉะนั้นตั้งสติให้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ซื้อรถใหม่ก็ได้นะคะ เพราะว่าอริก็เป็นหนี้นะ หมายถึงการเป็นหนี้ คุณอาจจะได้เป็นหนี้เกี่ยวข้องกับรถก็ได้ หรือเอารถไปจัดไฟแนนซ์ก็ได้ ลักษณะนี้เกิดขึ้นได้นะคะ ดาวพระอังคารหมายถึงอารมณ์ค่ะ แล้วดาวอารมณ์โคจรมาอยู่ในเรือนอริ มีเกณฑ์ที่คุณจะเกิดการปะทะ เกิดการทะเลาะ เกิดการขัดแย้งกับคนรอบข้าง ได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักคู่รัก ไม่ว่าจะเป็นข้อพิพาททางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูง คนที่คุณปฏิสัมพันธ์ด้วยในช่วงนี้ต้องพยายามพูดอย่างประนีประนอม อย่าพูดแบบการโอ้อวด อย่าพูดแบบแสดงอีโก้นะคะ อย่าวางตัวเหนือกว่าคนอื่น ต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนให้มากนะ แล้วใครพูดจาอะไรไม่เข้าหูปล่อยผ่านปล่อยวางค่ะ จะได้ไม่เกิดปัญหาตามมานั่นเองนะ ชาวลัคนาราศีตุลต้องดูแลเรื่องสุขภาพให้ดีนะคะ อาจจะมีปัญหาสุขภาพเข้ามา หรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปตรวจสุขภาพ ได้ไป check up ร่างกาย หรืออาจจะมีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็อาจจะเป็นคนในครอบครัว เป็นคุณพ่อ คุณแม่ ลูกหลานคุณนะคะ ถ้าใครไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ ก็อาจจะมีเรื่องจุกจิกใจเข้ามา มีเรื่องกวนใจคุณเข้ามา มีเรื่องที่คุณต้องเก็บมาเครียดมาคิดต่ออะไรอย่างนี้นะคะ รวมถึงชาวลัคนาราศีตุลนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางบ่อยๆด้วยนะ ดาวพระอังคารโคจรเข้าเรือนอรินะคะ มีการใช้รถบ่อย เดินทางบ่อยไปตามสถานที่ต่างๆ ไปต่างจังหวัด การเดินทางเนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะของการ ไปท่องเที่ยวก็ได้ ไปทำธุระส่วนตัวก็ได้ หรือไปเรื่องงานก็ได้ หรือกลับบ้านต่างจังหวัดก็ได้ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางข้ามจังหวัดนั่นเองค่ะ หรือบางคนเดินทางข้ามประเทศไปเลยก็มีนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับ connection ใหม่ๆค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ติดต่อประสานงานกับคนแปลกหน้าค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินการทองนะคะ ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินด้วย โคจรมาอยู่ในเรือนอริแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะหาเงินไม่ได้นะ หมายความว่าคุณหาเงินได้ค่ะ แต่มันจะมีรายจ่ายจุกจิกนะ อริหมายถึงอุปสรรคหาเงินมาได้แล้วมันมีอุปสรรคทำให้คุณเก็บไม่ได้ ต้องมีเกณฑ์จ่ายออกไปนะคะ บางคนจ่ายไปกับเรื่องของการทำประกัน จ่ายไปกับเรื่องของสุขภาพ จ่ายไปกับค่าครองชีพนะคะ จ่ายไปกับบุตรบริวาร จ่ายไปกับการซื้อของใหม่นะคะ ของใช้ มันพังมันชำรุดคุณต้องเอาไปซ่อมนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างใช้งานไม่ได้ลักษณะนี้นะ ชาวลัคนาราศีตุลก็ต้องรู้จักวางแผนการเงินของตัวเองให้ดีค่ะ และไม่พอเท่านั้นช่วงนี้ไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินนะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ พอหยิบยืมเงินไปแล้วอาจจะไม่ได้คืน ในจังหวะที่เขากำหนดให้อ่ะคือเขาคนที่มายืมอะค่ะอาจจะบอกว่าสิ้นเดือนนี้นะ แต่มันไม่เป็นไปตามนั้นนะคะ มันจะเป็นลักษณะนี้เพราะดาวการเงินมาอยู่ในเรือนอริ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ใครยืมจริงๆเนี่ยทำสัญญาไว้หน่อยก็ดีนะคะ มีสิ่งบางอย่างมาค้ำประกันก็ดีนะ แต่ที่ดีที่สุดเลยอย่าเพิ่งให้ใครยืมนะคะเนาะอันนี้ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะ ไม่ได้บอกให้คุณเป็นคนใจดำนะคะ เพียงแต่ว่าบางทีมันมีรายจ่ายฉุกเฉิน รายจ่ายที่เรายังมองไม่เห็นน่ะที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นในวันนี้พรุ่งนี้ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นสัปดาห์หน้าแล้วในวันนี้คุณให้คนอื่นยืมไปแล้ว มันก็จะทำให้คุณเกิดการช็อตหรือติดขัดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้นะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทาน อย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะคะ สิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ